ภรรยาพระเอกวายซุกลูก โพสต์สตอรี่ขอความเห็นใจ ลั่นเตรียมแถลงข่าวเร็วๆนี้ กลายเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนให้ความสนใจ จากกรณีที่เต๋าทีวีพูลที่ออกมาทิ้งบอม หย่อนคำใบ้ปริศนาว่า ปลดฟ้าผ่าพระเอกซีรีส์วาย เหตุผู้ใหญ่จับได้ว่าซุกเมียลูก ทำเอาชาวเน็ตแห่สงสัยว่าพระเอกคนดังกล่าวคือใคร ซึ่งหลังจากชาวเน็ตสืบเสาะไปมาไม่นาน จึงได้รู้ว่าพระเอกดังกล่าวก็คือ เชคชณันรุจน์ นักแสดงหน้าใหม่ที่กำลังจะมีผลงานละครเรื่อง ตะเวนธรณี จะออนแอร์ทางช่องสาม ซีรีส์วายแห่งการทรยศมีกำหนดฉายทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เร็วๆนี้ โดยเจ้าตัวได้ออกมาเคลื่อนไหวพร้อมโพสต์ ไอ จี Story คู่เด็กน้อยคนหนึ่ง พร้อมแคปชั่นว่า จ้างงานได้นะครับ คนมีลูก อีกทั้งยังมีการรีโพสต์ให้กำลังใจจากแฟนคลับและเพื่อนๆ ที่แท็กมาหาด้วยว่า ไม่เป็นไรนะ มีลูกไม่ผิดเลย แถมน้องน่ารักด้วย เชื่อว่าอนาคตจะงานเข้ามารัวๆแน่ จะรอติดตามผลงานอื่นของคุณพ่อคนนี้เสมอเลย จะช่วยคุณพ่อเลี้ยงน้องเองค่ะ ล่าสุดภรรยาสาวบูม ฉัตรชนก ก็ได้ออกมาโพสต์สตอรี่ขอโอกาสและขอความเห็นใจจากแฟนคลับ เป็นรูปภาพสามคนพ่อแม่ลูก พร้อมข้อความว่า เร็วๆนี้จะมีการแถลงชี้แจงข้อสรุปและข้อเท็จจริงนะคะ ขอความเข้าใจและเห็นใจพวกเราด้วยนะคะ พวกเราใหม่มากในเส้นทางนี้ พร้อมทั้งแท็ก ไอ จี ของเช็คลงในสตอรี่อีกด้วย